มือหมา
เลยหน้าขึ้นจากบ้านแล้ว สักพักแล้ว
สะออนหลายพี่น้อง โอ้ย พอแต่อีหล่ามาฮอด เต็มอาญาแล้วพี่น้อง มาให้กำลังใจ อบอุ่นหลายพี่น้อง มารออีหล่า อบอุ่นคัก เต็มอาญะเลยพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาตะเวนแล้ว มาตะเวนแล้ว พี่น้องต้องฝากมาจับมือ เพราะว่าเขามีแม่น้ำโขงกั้น มีแม่น้ำโขงกั้น แม่น้ำโขงกั้นหน้าเวทีเข้าบ่ได้
เข้าได้ ให้เพิ่นย่างลุยมาโลด
น่ะ ย่างลุยเลยแม่นบ่ อ่ะ เฮงๆ ปังๆ อีหล่ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง อบอุ่นบักคักเลย พี่น้อง เต็มอาญะแล้วครับ มารออีหล่า มารออีหล่า